เว็บไซต์พนันออนไลน์ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับกุมอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดสำหรับคดีดังกล่าวนี้ทางตำรวจไซเบอร์นะครับก็ได้ไปรวบแก๊งวัยรุ่นที่อยากมีเงิน ลักลอบเปิดเว็บพนันออนไลน์ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์วิธีการของแก๊งแก๊งนี้ในเบื้องต้นเขาก็จะมีการแบ่งบัญชีธนาคารนะครับก็คือบัญชีนี้ใช้สำหรับประเภทนี้เหล่านี้เป็นต้น เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่านะครับเขาแบ่งกันยังไง แล้วก็สำหรับเว็บพนันออนไลน์อย่างที่บอกเนี่ยชื่อเว็บว่าอะไรนะครับ โดยเบื้องต้นพบว่าภายในระยะเวลา แปด เดือนมีเงินหมุนเวียนมากกว่า แปด ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์ได้มีการจับกุมผู้ต้องหาทำเว็บไซต์พนันออนไลน์ในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมกับยึดของกลางเป็นคอมพิวเตอร์ ห้า เครื่อง สมุดบัญชีเงินฝาก โทรศัพท์มือถือ และข้อมูลเว็บไซต์พนันด้วยครับ จากการสืบสวนพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาเปิดเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์โดยใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า Lava Max หนึ่งหกแปดแปด โดยมีสมาชิกมากกว่าพันคน ผู้ต้องหาใช้วิธีการแบ่งบัญชีธนาคารเป็นหลายประเภทอย่างที่บอกนะครับ อย่างเช่น บัญชีนี้ใช้สำหรับรับแทงพนัน บัญชีอื่นนะครับใช้สำหรับจ่ายลูกค้า อีกบัญชีหนึ่งใช้สำหรับพักเงิน แล้วก็อีกบัญชีนะครับเป็นบัญชีของผู้รับผลประโยชน์เหล่านี้เป็นต้น พร้อมกับแบ่งหน้าที่การทำอย่างเป็นระบบ โดยในช่วง แปด เดือนที่ผ่านมาพบว่ามีเงินหมุนเวียนมากกว่า แปด ล้านบาทอย่างที่บอกครับ ตำรวจขยายผลเป้าหมาย สาม จุดเป็นห้องพัก สาม แห่ง สามารถควบคุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้ หก คน ทำหน้าที่เป็นแอดมินดูแลเพจ ดูแลบัญชี โดยจากการสอบสวนในเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ ให้การรับสารภาพว่าร่วมกันทำเว็บพนันออนไลน์ขึ้นมา แล้วก็มีนายณัฐพลเป็นตัวการใหญ่ ซึ่งมีความรู้ด้านเทคโนโลยี และเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับที่ยังหลบหนีอยู่ครับ นอกจากนี้ตำรวจไซเบอร์ยังได้มีการขยายผลปราบปราม เครือข่ายเว็บพนันอีกหลายพื้นที่ ทั้งในจังหวัดขอนแก่น ภูเก็ต ชลบุรี รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยครับ
ทลาย เว็บพนันวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ เรียนเชิญท่านผู้การแจ้ครับ
ครับเรียนท่านผู้จัดการแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ปฏิบัติการนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเราไปบุกที่กลางเมืองหัวหิน เป็นเด็กวัยรุ่นครับอายุน้อยๆเท่านั้นเลยของกลางที่วางข้างหน้ายึดมาหมดเป็นหลังบ้านเลยนะเขาเรียกว่าทำเป็นสตาร์ทอัพเว็บพนันเงินหมุนเวียนไม่เยอะหรอกแปดล้านนะครับต่อเดือนแต่เริ่มอยากจะมีตังค์โดยหาทางลัดมาทำเป็นเว็บพนันและอยู่ในไทยงั้นจะเห็นได้ว่าเรามีการจับกลุ่มนะครับโดยกองวิเคราะห์ของสธ สามนะครับเรามีการออกหมายนะหมายนี่ออกที่ขอนแก่นถึงเจ็ดหมายนะครับนะครับเจ็ดหมายแล้วก็ไปจับสดไม่จับช่องทีดูเจอผู้กระทำความผิดต่อหน้าอีกสามหมายงั้นจะเห็นได้ว่าของกองวิเคราะห์ที่ไปเนี่ยนะครับจับมาสามและมีหมายสามส่วนหลบหนีเราก็ดำเนินการตามหมายจับอีกสามงั้นจะเห็นได้ว่าที่มีการไปกวาดล้างทั้งหมดสามจุดในเขตตำบลหนองแกหัวหินนะครับแล้วก็ตำบลหนองแกหัวหินแล้วก็ตำบลหัวหินด้วยนะครับ มีความผิดตาม นะ สามจุดใช่ไหมอ่าสามจุดนะครับ เว็บนี้นะครับชื่อว่าลาวาแม็กหกแปดแปดนะครับลาวาแม็กหกแปดแปดเรามีการลุยแล้วก็สามารถตรวจสอบนะครับเขาเรียกว่ามีการไปล่อล่อเล่นเรามีการล่อเล่นตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการมีสายตรวจไซเบอร์ดูที่หน้าจอตลอดตรงไหนมีหรือประชาชนแจ้งมาสื่อมวลชนแจ้งมาเจาะเช่นนี้งั้นจะเห็นได้ว่าเรากัดไม่ปล่อยลักษณะเกี่ยวกับของลาวาแม็กหกแปดแปดนี่เคสแรกของกองวิเคราะห์นะครับนะครับ แล้วก็หมายหมายนี่เป็นหมายของทางขอนแก่นแล้วก็หมายของที่ ศาลจังหวัดหัวหินด้วยนะครับเป็นหมายจับขอนแก่นนะครับและหมายค้นจังหวัดหัวหินด้วยไปปฏิบัติการปฏิบัติการหนึ่งนะครับของกองหนึ่งนะครับของสทสามจับอีกสองเว็บพนันนะครับนะครับมีชื่อว่าสามสองหนึ่งเบ็ดนะครับและก็อีกเว็บหนึ่ง เอช เค ที ซี เอ นะครับมันตั้งชื่อแปลกๆกันนะอันนี้มันจะพยายามหลบตำรวจไงพยายามหลบตำรวจแต่เสร็จไซเบอร์นะครับ เอช เค ที ซี เอ นะครับเว็บเนี้ยมีหมุนเวียนยี่สิบล้านต่อเดือนเว็บแรกเว็บที่สอง สิบล้านบาทต่อเดือนก็เริ่มมีแล้วก็มีการดำเนินการตามหมายจับแล้วก็จับได้สามคนนะนะครับตรงนี้ก็มีที่ทั้ง กาฬสินธุ์ ขอนแก่นและ กรุงเทพมหานครงั้นเราไล่ล่าไม่เลิกเว็บพนันนี้ไหนตำรวจไซเบอร์ทำทุกอาทิตย์ไม่ต้องห่วงครับท่านแจ้งมาเลยสื่อมวลชนทราบบอกมาเดี๋ยวลุยเต็มที่สทสามทั้งกองวิเคราะห์และกองหนึ่งลุยเรียบร้อยครับแค่นี้ครับผม
ครับก็เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับน้องเยาวชนนะครับหรือผู้ที่อยู่ในวัยทำงาน ปัจจุบันเนี่ย อาจจะมีคนบางกลุ่ม นิยม ทางรัฐนะครับไม่เข้าสู่ระบบการทำงานตามปกตินะครับ แต่สิ่งที่ท่านจะได้รับนะครับไม่ยั่งยืนผมเรียนนะฮะไม่ยั่งยืนตามที่เราได้แถลงข่าวมาโดยตลอดนะครับบางคนอาจจะสามารถปกปิดอำพราง หลบซ่อนการถูกจับกุม เป็นระยะเวลาหนึ่งแต่ก็ไม่นานนะครับท่านไม่ถูกตำรวจไซเบอร์จับกุมท่านก็ต้องถูกตำรวจในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจนครบาลภาค หนึ่งถึงเก้า หรือตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตม ดี เอส ไอ กรมการปกครองนะครับซึ่งมีอำนาจสืบสวนจับกุมเว็บพนันผิดกฎหมายทั้งนั้นเนี่ยท่านก็ต้องโดนจนได้สักครั้งหนึ่งนะครับตั้งหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับอยากจะ เตือนน้องๆนะครับที่อยู่ในวัยทำงานว่า ขอให้เราทำงานที่ถูกต้องนะครับถูกกฎหมายและอยู่ในระบบปกติของทาง ประเทศเราดีกว่านะครับเพื่อที่จะได้ ช่วยกันนะครับในการผลักดันเศรษฐกิจของประเทศเราให้เจริญเติบโตไปใน ทิศทางที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ